สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็พี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแอดหลองนะครับเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่นะครับ4นะครับเดือน5 2565นะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรคัด2ตัวเด่นนะครับแนวทางที่ผมให้ไปเป็นเลขชุด4ตัวแล้วก็6ตัวนะครับ สำหรับแนวทางในงวดวันที่29นะครับพี่ๆสูตรนี้ตัวเด่นก็ถือว่า ยังรักษามาตรฐานไว้อยู่นะครับสำหรับตัวเด่นแต่ว่าจับคู่นะหลุดไปนะครับพี่ๆนะครับดูดินะครับให้01 03 05 08นะครับออก20กับ04นะครับแนวทางเลขล่างชุด6ตัวกับแนวทางเลขล่างชุด4ตัวนะครับพี่ๆแต่ถ้าใครเอาไปวิ่งรูดนะครับก็น่าจะ เข้าตรงๆใน04นะครับแล้วก็เข้าตัวกลับในเลขล่างชุด6ตัวนะครับส่วนเด่น5รูด5นี่หลุดไปนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับมาแค่ตัวเด่นนะครับในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆมาแค่ตัวเด่นนะครับ ก็ใครที่ชอบตัวเด่นวิ่งรูดก็ลองพิจารณาได้นะครับในสูตรนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับพี่ๆสำหรับในงวดนี้ก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นนะครับหรือว่าลองเอาไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นได้นะครับผมไม่ต้องตามผมทุกคู่นะครับ สำหรับนะครับแนวทางตัวเด่นนะครับในงวดนี้ สูตรที่2นะครับ ผมให้เด่นไปที่ 9 แล้วก็1นะครับผม ส่วนตัววิ่งรูด ในสูตรนี้ ผมให้ไปที่1ครับผม เด่น9เด่น1วิ่งรูดที่1นะครับ เด่น9นะครับก็จะมี90 92 94แล้วก็98นะครับ90 92 94 98นะครับ ส่วนเด่น1วิ่งรูดที่1นะครับตัวเด่นที่ผมคัดมานะครับ10นะครับ14 18 แล้วก็19นะครับผม ส่วน ที่จะเน้นให้นะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับ เหมือนตัวเลขจะเอียงๆนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับนะครับตัวที่ผมจะเน้นให้ สำหรับในสูตรนี้นะครับ ก็จะมี90นะครับ92 14แล้วก็18นะครับพี่ๆก็4คู่นะครับที่ผมเน้นให้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับ สำหรับหลักร้อยในสูตรนี้ นะครับ หลักร้อยในสูตรนี้ผมให้ไปที่เลข8นะครับพี่ๆก็จะเป็น8 9 0 8 1 4นะครับ นี่เลย นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรคัด2ตัวเด่นนะครับวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นนะครับขอให้ปังๆ ทั้งบนทั้งล่างนะครับก็ ในใจนะครับแนวทางเนี่ยผมอยาก แนวทางนะครับที่ผมอยากให้มาก็อยากให้มาในเลขบนนะครับพี่ๆเพราะว่าพี่ๆ จะได้มีโชคกันนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคลาภในแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมก็ใครรอติดตามแนวทางสูตรไหนก็รับชมสูตรนั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าวันนี้จะให้ผมจุดธูปหรือเปล่าหรือว่าหยุดพักก่อนนะครับเพราะว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับบางท่านก็ชอบดูบางท่านก็ไม่ชอบนะครับก็อยาก ให้พี่ๆแสดงความคิดเห็นมานะครับผมเดี๋ยวรอรับชมคอมเมนต์พี่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ